อ่ะครับ ต่อครับ พอดีมีคน สอบถามมาว่า ทำไม ถอดปานแหออกง่ายนะครับ หรือว่าปลาแหนะครับ นะครับ สังเกตครับของผมมันจะ ลื่นนะครับ นะครับ สามารถหมุน หมุนกลับด้านได้นะครับ นะครับ สามารถที่อยู่ตรงกลางแบบนี้ได้นะครับ แล้วหมุน นะครับ นะครับ ลื่นนะครับ นะครับ มันก็มีเทคนิคอยู่นะครับ ที่ทำให้มันลื่นนะครับ นะครับ นะครับ ทำการถอดครับ จะมา ตอนนี้มันติดนิดนึงนะครับ ต้อง มันตัวนี้มันใหญ่นิดนึง ครับ อุปกรณ์ครับ ปานแหนะครับ เทียนครับ ไฟแช็กครับ แล้วผ้าเศษครับ มาทำการทำนะครับ นี่ครับ นำมาเตาเทียนไขมา ทำการถูครับ โอบให้หนาเลยนะครับ นะครับ ทาไปเลย เน้นนะครับ ต้องให้หนาเลยนะครับ ถึงจะได้ลื่นนะครับ ลวงครับ อ่ะ นี่ผมก็ทาไป ทำมาหลายรอบแล้วครับ มันก็ มองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ มัน ก็มันหลายรอบแล้ว มานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากเรา ใส่ใช้เทียนไขทา หรือว่าถูไถนะครับ การ ครับก็ ไฟแช็กครับ ทำการเผาครับ ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ นะครับ มันจะเป็นเนื้อเดียวกันครับ ใช้ผ้าครับ ซับก่อนเลยครับ ครับ อีกด้านหนึ่งครับ ต้องทำเรื่อยๆก็ได้นะครับ มันถึงจะลื่นตลอดนะครับ ซับออกครับผ้า นะครับ ผูกเลยครับ เอาให้แน่น เอาให้ ลื่นเลยครับ ละลายเทียนให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ เงาวับนะครับ รับรองครับลื่นครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยครับ ครับ แล้วก็ ทำการ สานนะครับ เราจะไม่ดึงแน่นนะครับ แต่ว่าถ้าดึงแน่นก็ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามัน ลื่นอยู่ แต่สำหรับผมผมไม่ดึงแน่นนะครับ ทำให้มันหลวม ปานแหไว้ ทำให้มันหลวมนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำแน่นนะครับ พยายามนะครับ พยายามทำให้ รอยต่อรอย มัดให้มัน อยู่เท่าๆกันครับ อยู่เสมอกันนะครับ ตาแหเราจะต้อง เสมอกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องหลังจากสานไปอย่าลืม ใช้ตัวนี้ครับ สานหนีรอยต่อด้วยนะครับ สานไปเลยครับ อ่ะ การหนีรอยต่อเนาะ สักสองสามตาก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ พอครับ ครับ ก็จบลงไปแล้วครับ วิธีการนำสูตรทำให้ปานแหลื่นนะครับนะครับ ก็เทียนไขครับ ตัวนี้ครับ ว่าแบบไหนก็ได้นะครับ ที่เป็นเทียนนะครับ แล้วก็เช็คครับ ครับสำหรับนี้นี่ก็จะจบเพียงนี้นะครับ ถ้าอย่าลืมครับ ถ้าคลิปนี้เป็นเรียกว่าไง คลิปนี้ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เขาด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อคุณก็อย่าลืมแชร์อีให้อีกหลายคนที่ยังไม่รู้วิธีนี้นะครับ สูตรนี้ ถ้ารู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ฝากด้วยครับ ติดกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ครับ